กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ แปด พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ แปด พฤศจิกายนครับเลข หก ตัวออก ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เก้า เลข สาม ตัวบนออก เก้า สาม เก้า เก้า สาม เก้า เลข สอง ตัวบนออก สาม เก้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ แปด พฤศจิกายนครับเลข หก ตัวออก ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เก้า เลข สาม ตัวบนออก เก้า สาม เก้า เก้า สาม เก้า เลข สอง ตัวบนออก สาม เก้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ แปด พฤศจิกายนครับเลข หก ตัวออก ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เก้า เลข สาม ตัวบนออก เก้า สาม เก้า เก้า สาม เก้า เลข สอง ตัวบนออก สาม เก้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ